คุณตั้วก็มาแนะนำ ร้านดังนะฮะ เป็นโรตีฮะโรตีใช่โรตีป่ะ
โรตี
อ๋อ โรตีนะฮะ ร้านนี้ขึ้นชื่อใช่ไหมครับเป็นโรตีกรอบอ๋อเป็นโรตีกรอบนะครับหาทานยากอันนี้ผมบอกเลยนะมันไม่ใช่โรตีแบบที่เราพวก แขกพม่าทำกัน หายากมาก
ป๋า
เหมือนกัน
เอาใส่ไข่ทั้งหมด5ค่ะ
ครับ
อ๋อมีทั้งแบบกรอบ
หาทานยากนะผมบอกเลยนะโรตีกรอบอ่ะ ผมเคยทานอยู่ที่เภารัฐชื่อดังเลย
อ๋อพี่เขา
ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมาที่ครับไม่เป็นไร
ทำแล้ว
โชว์สักอัน
นะช่วยดูนะ
พี่แน่
เคล็ดลับอยู่ตรงไหนเอ่ยการนวดแป้งนะครับ
เป็นโรตีกรอบนะครับโรตี ที่เราไปทานนะฮะ
มันฟูขนาดนี้
เป็นสูตรเฉพาะทำแป้งนะให้กรอบนี้ได้นะ
ปกติโรตีก็ทำกันทั่วไปนะเห็นก็ทำกันหลายเจ้านะครับแต่
โรตีจะไม่กรอบอันนี้จะเป็นโรตี
โรตีกรอบ
แป้งแล้วก็วิธีการนวดแป้ง
เอ๊ะถ้าใส่ไข่จะกรอบไหม
ใส่ไข่ก็ทำให้เหลืองเหลืองได้ครับก็กรอบได้เหมือนกันครับ
อ๋อกรอบได้นะปกติใส่ไข่ไม่กรอบนะ แล้วก็หาทานยากโรตีกรอบผมบอกเลย แกต้องไปสูตรโรตีกรอบนี่เป็นคนไทยทำมากกว่านะ
อ๋อ
คนไทยทำนะถ้าใกล้โรตีทั่วๆไปจะเป็นพวกแขก
โรฮิงญา
โรฮิงญาฮะ
เฮียภาคเลยเดี๋ยวฟังเฮีย
อ๋อก็คือโรตีกรอบเนี่ยหาทานยาก ผมเคยทานอยู่เจ้าหนึ่งที่พาวรัตน์แล้วก็เป็นร้านชื่อเสียงมากปัจจุบันไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับเขาจะขายโรตีกับอะไรนะดังมากเลยกับ นั่นนะ อะไรข้าวผัดคุกกะปินะปัจจุบันนี้หายากแล้วหายากโรตีกรอบไม่ใช่หาง่าย
ไม่ใส่ไข่
เนี่ย
เดี๋ยวผม ทั้งหมดที่เฮียพูดมาเดี๋ยวผมจะถามพี่เจ้าของร้านว่าจริงไม่จริงแค่นั้น
ถามเลย จริงบอ หากินยากนะโรตีกรอบ แล้วคุณเคยเจอไหมล่ะโรตีกรอบอย่างเงี้ย
ยังไม่เคย
ไอ้ไม้ผมบอกแล้วหากินยาก
นี่ครับสไตล์ป่าครับเขาจะคนเปิด
แกรู้แฟนคลับผมเนี่ยแกก็ดูผมด้วย
เห็นไหม เห็นไหม ไม่เลยว่าดูจริง
ใช่ใช่ใช่ แม่ก็เรียกป่าผมรู้แล้วแกดูเรา ป่านี่มาจาก คุณตุ้ยโจ้เรียกผม ป่า
ใส่ไข่ทั้งฟองเลยนะครับ ก็15 บาทก็ไม่แพง
แล้วที่นี่ไม่นิยมใส่กล้วยเหรอคะ
ไม่ครับกล้วยมันไม่กรอบนะ
ถ้าขายได้เหมือนกันแต่ที่ร้านจะขายดีมากแต่ทำไม่ทัน
อ๋อ
ไม่ทันแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วบางอย่าง
15 บาท
15 บาทใส่ไข่
ธรรมดา8 บาท
15 บาทนี่สองชิ้นอิ่มเลยนะ
วันก็400-500 แผ่นแล้วแต่
ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว
ไม่ไหวจ้ะ
แต่ว่านี่ถ้าเกิดใครมีเงินสัก30 บาทนะซื้อ2ชิ้นนี่ก็30 บาท
สำหรับพี่ต้องสองอันแต่คนธรรมดาก็อันเดียวก็พอ
อันเดียวครับสำหรับคนที่ทานเก่งนะซื้อสองเลย
ดูแล้วเหมือนไข่เจียวเนาะดูสีแล้ว
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับเลี้ยงเลยฮะโอ้โหขอบคุณมากเลย คุณตั้วเลี้ยงพวกเรานะฮะกลุ่มแบ็คแพ็คของเรานะครับขอบคุณมากนะครับผม
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึง แบตก็จะหมด
เดี๋ยวเรา ยังไงเพื่อนๆมาที่
ร้านนี้ก็อยู่ตรง
แก้วนะครับก็
ที่ตั้งของ ศาล เทวาธิราชนะครับพระเทวาธิราชนะครับตรงข้ามเทศบาลเมืองอรัญประเทศนะครับเพื่อนๆ จะมาทานโรตีกรอบได้ก็เชิญนะครับ ชื่อร้านว่าโรตีสันติภาพหน้าพระสยามอรัญนะครับ ไม่แพงนะครับ8 บาท15 บาทจะได้กินโรตีแขกก็ประมาณอยู่10 บาทละชิ้นหนึ่งนะ ใส่ไข่บางร้านบางเจ้าถึง20นะ คุณชันชัย
ใช่ครับ
คุณเคยทานไหมถามก่อน
เคยทานนี่
ไอ้แบบกรอบอะ
ผมเคยทานมีกรอบ
โรตีกรอบ โรตีกรอบ คุณบอกว่า มีกรอบโรตีกรอบเหมือนกันที่ไหนล่ะ
ไปแล้วสุดท้ายเราจริงเอาดูโลโก้ครับทำให้แฟนคลับเดี๋ยวคนติดตามจำได้
ของผมนี่ไม่มีครับมีแต่เส้นเลือด
เส้นเลือดเท่าไหร่หน้าเลือดยังฮะ
แดงแล้ว เสียเลยเสียเลย
ผมรู้ทะเบียนรถตอนจำได้พี่ไปสุพรรณอ่ะพี่ไปดูดักไอ้โง่อ่ะ
โอ้โหจำทะเบียนรถได้เลย สุดยอดครับสุดยอดครับ
สุพรรณนี่เราก็ไปนะ
ซื้อหวยได้นะเนี่ย งวดนี้ออกยัง1771เนี่ย ครับโรตีกรอบนะครับหน้าสยามอรัญนะครับหาทานยากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผม popsia เที่ยวลืมแก่